วิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่สบายๆของชาวจังหวัดอุบลราชธานี อย่างเช่นการมาเล่นกีฬา การมาเต้นแอโรบิก การมาจ็อกกิ้ง หรือว่าพาครอบครัวมาพักผ่อนที่ทุ่งศรีเมืองแห่งนี้กำลังจะถูกสั่นคลอนค่ะ เพราะว่ามีโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดขึ้นที่อำเภอสิรินธรซึ่งห่างจากจุดนี้ไป หกสิบ กว่ากิโลเมตรค่ะ ประสาทตั้งจรูนศรีข้าราชการบำนาญพาหลานมาพักผ่อนรับลมเย็นๆที่ทุ่งศรีเมืองอย่างนี้เสมอ เขาเพิ่งรู้ว่าจะมีโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ก็ในตอนที่ดิฉันถามเขาว่าคิดอย่างไรกับการมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และแทบไม่ต้องใช้เวลาคิดมากมายข้าราชการบำนาญผู้นี้ก็ตอบทันทีว่าไม่เห็นด้วย
ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ ไม่อยากให้มี
เพราะ
ไม่มีไอ้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยไม่จำเป็นที่อุบล ถ้าให้พูดถึงนะ ถ้าพูดถึงว่ามันมีเขื่อนแล้ว เขื่อนมันก็น่าจะพอ
ประสาทมองว่าถ้ามีนิวเคลียร์ความขัดแย้งก็จะต้องเกิดขึ้นอีก ซึ่งเขามองว่าสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก
คือถ้าไปทำสิรินธรหรือไปทำที่โขงเจียมมันก็มีปัญหาอีกเหมือนเดิมเนี่ยแหละเพราะว่าโซนนั้นเนี่ยปัญหาที่ผลกระทบที่เขาเกิดจาก เขื่อนปากมูล มันก็มี มันก็ร้องกันไอเดินกระบวนกันมาสิบยี่สิบปีแล้ว
ในขณะที่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตัวเมืองอุบลกลุ่มนี้มีทั้งเห็นด้วยและลังเลกับการมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ยังไม่รู้เรื่องเลย คิดว่าถ้าได้สร้างก็คงจะไม่เร็ว เพราะว่าอุบลเรามันอยู่ที่ราบสูงอะ
แล้วคุณน้าว่าไงอะคะ
ที่จริงก็กลัวนะเห็นเห็นในทีวีนะที่จริงว่าอยากจะให้สร้างแล้ว <chuckles> เพราะว่าเห็นมัน มันระเบิดอะนะกลัวมันจะ
กลัวแบบกลัวเป็นแบบญี่ปุ่น
ใช่ใช่ <chuckles>
นักวิชาการแล้วทุกอย่างเราก็เก่งเหมือนกัน และพื้นที่เราอีสานมันไม่มันไม่มีแผ่นดินไหวอ่ะ มันก็น่าจะลองดูเพื่อประหยัดแรงงานเพื่อค่าไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยประชาชนมันก็จะได้ประหยัดลง
สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เครือข่ายคนอุบลไม่เอานิวเคลียร์ได้มารวมตัวกันที่ศาลหลักเมืองเพื่อรณรงค์ให้ทบทวนและยกเลิกแผนการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาด หนึ่งพัน เมกะวัตต์ในพื้นที่อำเภอสิรินธร
ก็ยังเป็นทุกข์และวิตกกังวลว่ากัมมันตภาพรังสีจะแผ่ขยายทำอันตรายแก่ผู้คนของตน ดังนั้น การก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในพื้นที่อำเภอสิรินธรจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของพี่น้องชาวอำเภอสิรินธร เท่านั้น แต่เป็นเรื่องของประชาชนทุกคนทุกอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้
ดูเหมือนคำสัมภาษณ์ของรองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานชวลิตพิชาไสยที่บอกว่าจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นที่อุบลเพราะประชาชนที่นี่ไม่คัดค้านทำให้ผู้ชุมนุมไม่พอใจพวกเขาตั้งคำถามย้อนกลับไปยังกระทรวงพลังงานว่าใช่บทบาทของรัฐหรือไม่ที่เมื่อประชาชนไม่คัดค้านแล้วจะเอาอะไรลงไปวางหรือไปสร้างในพื้นที่ก็ได้
มีอยู่เหมือนกันเอ่อแนะนำจุ่มน้ำสะอาดก่อน
หลายวันแล้วค่ะ
เภสัชกรทวีสิทธิ์วีระวัฒนชัยเจ้าของร้านคลังยาในตัวเมืองอุบล
นะครับจุ่มไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วก็สอบเข้าไปใสๆแล้วก็เจ็บคอสองอย่าง ง่วงนิดนึง
ไม่ได้คัดค้านนิวเคลียร์แบบหัวชนฝา เขาบอกเขาเลือกเพราะเราไม่คัดค้านในฐานะที่เป็นคนอุบล
ก็เลยต้องคัดค้าน <laughs> ก็เลยต้องคัดค้านคือจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ครับคือส่วนตัวผมเองไม่ได้คัดค้านแบบปิดประตูตายสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับจริงๆผมบอกว่าปัญหานี้เนี่ยเราอย่าไปมองแค่ปัญหานิวเคลียร์
เภสัชกรทวีสิทธิ์บอกว่าจริงๆแล้วเขาคิดว่าไม่น่าจะมีแค่สองทางเลือกระหว่างเอาหรือไม่เอานิวเคลียร์แต่น่าจะมีทางเลือกอื่น
ตอนนี้เนี่ยเรามีปัญหาว่าเราตั้งช้อยว่าจะเอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือไม่เอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่เราไม่เคยตั้งโจทย์ว่า ถ้า เราจะมีพลังงานใช้ต่อไปในอนาคตเราต้องทำอะไรกันบ้างเราไม่เคยถามคำถามนี้ในในเบื้องต้นอยู่มาวันหนึ่งก็มีคนบอกว่าฉันมีสินค้าคุณภาพสูงคุณควรจะต้องซื้อของฉันนะจะซื้อหรือไม่ซื้อผมว่ามันไม่ยุติธรรม
หนึ่งอาทิตย์ให้หลังเหตุการณ์วิกฤตนิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชมพูนุชโมราชาติเครือข่ายคนอุบลไม่เอานิวเคลียร์กับลูกชายยังคงคร่ำเคร่งอยู่กับการค้นคว้าข้อมูลและติดตามข่าวสารเรื่องนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่อง
Chernobyl meltdown
การไม่เอานิวเคลียร์ของอาจารย์ชมพูนุชไม่ใช่การกล่าวอ้างลอยๆแต่อยู่บนพื้นฐานของการศึกษาค้นคว้า
ปฏิบัติการค้นคว้า on the daily แบบหมายความว่า day to day อ๋อ no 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 นาทีต่อนาที basis น่ะ คือว่า ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมัน critical ขนาดไหน และเราต้องการองค์ความรู้ตรงนั้นเนี่ย มา ขนาดไหน เพราะเราก็รู้ว่าเนี่ยเขาอ่านออกเขารู้เรื่องเห็นไหมเขาก็รู้ว่ามันโอ้มันถึงพันธุกรรมเลยป้าอะไรอย่างเงี้ยเออมันยิ่งกว่าเขื่อนเขื่อนพวกเขื่อนปากมูลพวกอะไรที่ผลกระทบเขื่อนอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ มันก็จะก่อให้เกิดปฏิกิริยาที่มีต่อเซลล์ที่มีชีวิตทั้งหมด
สำหรับเธอแล้วจะต้องชัดเจนว่าจะมีนิวเคลียร์หรือไม่
ก็เลยถามตัวเองทีนี้เนี่ยว่าในกรณีของนิวเคลียร์นี่เอ๊ะมันเหมือนพวกสีเสื้อต่างๆหรือเปล่าน้ออะไรเงี้ย ปรากฏว่าพี่สรุปว่ามันไม่เหมือนอ่ะมันไม่มีว่าจะฉันจะเลือกเป็นกลางว่าอะล่ะคำว่าเป็นกลางในเรื่องของกรณีนิวเคลียร์เนี่ยคือว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้เนี่ยมันไม่ได้สำหรับพี่ที่ว่าพี่ใช้ judgment เนี่ยนะมันต้อง yes or no เท่านั้นอ่ะ
เอาหรือไม่เอา
เอาหรือไม่เอาเท่านั้นอ่ะ
ช่วงเสีย
ผู้อำนวยการสำนักงานพลังงานจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่ร้อยเอกคมสันดุษฎีเสนีบอกว่าโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อุบลอยู่ในขั้นตอนสำรวจเบื้องต้น
เป็นขั้นตอนที่ทาง ไอ เอ อี เอ จะต้องมาตรวจสอบเหมือนกันว่า ประเทศไทยมีความพร้อมขนาดไหนนะครับนี่จะดำเนินการตรงนี้กระบวนการรับความคิดเห็นของประชาชนเรายังไม่เริ่มต้นเลยอย่าลืมว่า
ตอนนี้ยังไม่เริ่มเหรอคะ
ยังสิครับเป็นการสำรวจเบื้องต้นยังไม่ได้ ยังไม่ทำการพิจารณ์อย่างเป็นสาธารณะกระบวนการ ตรงนี้นะครับเพราะเรายังไม่ตัดสินใจนะครับว่าจะลงในที่พื้นที่อุบล
ดูเหมือนว่าคำตอบนี้แตกต่างกับการให้สัมภาษณ์ของรองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานชวลิตพิชาไสยที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมว่าเป้าหมายการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โรงแรกขนาด หนึ่งพัน เมกะวัตต์อยู่ที่จังหวัดอุบลในพื้นที่เขื่อนสิรินธรซึ่งเป็นพื้นที่ของกฟผ.เองและมีแหล่งน้ำระบายความร้อนของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้และเมื่อลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นแล้วพบว่าประชาชนไม่คัดค้านโครงการ ดิฉันได้ลงพื้นที่อำเภอสิรินธรพบว่ากระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้เดินหน้าโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อุบลไปบ้างแล้วอย่างน้อยก็มีการจัดตั้งแกนนำเกิดขึ้น
พวกผมนี่อยู่ในพื้นที่บอกว่าอยู่ในวงไข่แดงแรกอยู่ในวงไข่แดงระดับสอง อยู่ในวงไข่แดงระดับสามนี่จะต้องทำความเข้าใจกับชุมชน ก็เลยเอาพวกผมนี่ไป ไปสัมมนาไปทำความรู้จักว่าให้มาหาเครือข่าย ในหมู่บ้านแถวรอบบริเวณที่จะสร้างนี่ว่า เขาจะว่าอย่างไร อยากจะพูดอยากจะอบรมกับชาวบ้านเหล่านี้ว่า เราจะเป็นคนไปประสานกับชาวบ้านนั้นจะเอาใครบ้างมาก่อน จะเอาใครมาที่หลัง อย่างนี้เป็นต้นหาแนวร่วมก่อน
อดีตกำนันตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรบัวไขผาดีผู้นี้แต่ก่อนเคยเป็นแกนนำสนับสนุนการสร้างเขื่อนปากมูลมาวันนี้เขาเป็นแกนนำสนับสนุนการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
คือในส่วนของกฟผ.นี่เขาเขาลงหมดแล้วนะ เขาลงประชาคมทุกหมู่บ้านเช่นบอกว่างาน งานบุญทุกหมู่บ้านนี่การไฟฟ้านี้ก็จะเข้าไป ไปทำการอบรมกลุ่มอสมกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอบตกลุ่มผู้ใหญ่บ้านกำนันเข้าไปเที่ยวงานไปดูกันหมดแล้วนะนี่เข้าไปแล้วนะเข้าไปดูที่อะไรล่ะโรง โรงไฟฟ้าบางปะกงปะเกงอะไรต่างๆเข้าไปกันหลายเที่ยวแล้ว คืออย่างแฟนผมนี่เป็นอบต.ก็เข้าไปอยู่ในสายของเขา ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็เข้าไปอยู่ในสายของเขาผมภาคเอกชน
คือพ่อไม่มีตำแหน่ง
ผม ไม่มีตำแหน่ง <laughs> ครูสาธารณสุขการไฟฟ้าเข้าไปหมดแล้วนะ สายข้าราชการเนี่ยสายผู้นำเข้าไปหมดแล้ว
ประวีจันพิรักษ์ชาวบ้านคำนกหอตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรไม่เห็นด้วยกับโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จะเกิดขึ้น ประวีพาไปที่เขื่อนสิรินธร
คือ คือเท่าที่ผม
ซึ่งจะเป็นพื้นที่ก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
สอบถามนะครับคนอยู่แถวนี้เขาบอกว่าเขามาขุดเจาะว่าจะก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์ครับ คือผมทราบจาก ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบตที่เขาไปประชุมที่อำเภอสิรินธร มีนายอำเภอสิรินธรบอกว่าเขาจะมาสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แล้วก็ เห็นด้วยในการก่อสร้างตรงนี้ ก็คิดว่าสอบถามข้อมูลบอกว่าเขาขุดเจาะเพื่อว่าจะ หาหินดาน เพื่อจะรองรับน้ำหนัก ในการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คือคือชาวบ้านเขาเขาเขาไม่รู้เรื่องครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขามาเจาะเมื่อไหร่คือพื้นพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรนะครับ พื้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของกฟผ.ส่วนชาวบ้านจริงๆแล้วคือเขาไม่ไม่อยากให้สร้าง เพราะกลัวสารพิษ ที่มันจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ เขาเรียกสารอะไรกัมมันตรังสีอะไรเนี่ย เพราะว่ามันอันตรายเท่าที่ที่ดูตามข่าวยิ่งชาวบ้านเมื่อเช้าก็ได้คุยกันหลายคนเขาว่ากลัวมากบางคนถ้าจะสร้างจริงเขาพร้อมที่จะย้ายบ้านหนีด้วยซ้ำไป